ที่พ่อบอกว่า ต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าขณะนี้ มีหรือไม่มี มีอะไรเหรอคะพ่อ
คือถ้าเราเป็นผู้เนาในธรรมนะ เนาในธรรมหมายความว่า อยู่กับธรรมะนะตลอดเวลาเลย เหมือนนกน้อย นอนแนบน้ำในนาเนี่ย เนาคืออยู่ใน เนี่ยถ้าเราเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานเนี่ยนะ เราก็ต้องพิจารณารูปนามอยู่ตลอดเวลา ขอให้เพื่อนชาวพุทธโปรดเข้าใจว่า ผู้ที่มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามอยู่ตลอดเวลา มีอยู่บุคคลเดียวคือพระอรหันต์ ใช่ไหม นอกนั้น ไม่มีหรอกที่จะมีสติปัฏฐานอยู่ทุกเมื่อ นะ ไม่มีสุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมชะโมคะราชะสตาสทาสโตนะสทาสโตมีสติสุขสทาสโตอัตนุทิฏฐิงอูหัจจะเอวัง มัจจุตโลสิยาเอวังโลกังอเวขันตังมัจจุราชานาปัสสติติ ตรัสเท่านี้โมคคราชมานพ พร้อมบริวารพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏ ควบคู่ไปด้วยบรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ในเพศคฤหัสถ์ แล้วก็ขอบวชในพระธรรมวินัยนี้เพราะฉะนั้น เรา ไม่ใช่ว่าเราจะมีสติอยู่ตลอดเวลานะ หลงลืมสติเป็นส่วนมาก โมหะเอาไปกิน เดี๋ยวก็ชอบ เอารายการ ทีวี อยากรู้อีกแล้วว่า ไอ้กีฬาที่เราไปแข่งที่พนมเปญเนี่ย ไทยเราจะชนะไหม ชกมวยนี่เป็นยังไง ชกมวย <laughs> เราชนะนกหรือว่าถูกแพ้มาแพ้กลับมาเนี่ยมันก็อยากรู้ก็พิจารณาลงไปไง ไม่ใช่ไปห้ามไม่ให้อยากรู้ พิจารณาลงไป อยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง ใช่ไหมจิตมีโลภะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะหรือโลภะนี่มหาสติปัฏฐานสูตรข้อจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานรู้ชัดว่าไม่ใช่รู้ว่านะ รู้ชัดว่าคือรู้ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับปชานาติ ปะแปลว่าทั่วยาแปลว่ารู้เปลี่ยนยอเป็นชอเป็นปะชาปชานาติ สัมปชัญญะปัญญา สมัยนี้มาเพี้ยนคำตรัสสอนแต่ก็อนุโลมกันโอ้โหมีปัญญาเรียนเก่งเหลือเกิน <laughs> ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสเรียกว่ามีแค่ศิลปะ ทำมาหากินเก่ง มีศิลปะไม่ใช่ปัญญาปัญญานี่ต้องเห็นรูปนามเกิดดับอย่างน้อยเป็นพระโสดาบัน จึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีปัญญานี่เป็นคำกล่าวของ พระสารีบุตรนะ พระสารีบุตรนะอยู่ในพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่ม19อ่ะจำชื่อพระสูตรไม่ได้ ทีนี้ เราต้องรู้ตัวเองว่าขณะนี้เรามีสติหรือไม่ คำว่ามีสตินี่คือมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม อ้างตาม สติสูตรนะสติสูตรสังยุตตนิกายมหาวรวรรคพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่30หน้า488เล่ม30หน้า488เนี่ยมีสติคือมีสติปัฏฐาน ท่านตรัสชัดเลยพิจารณา กายเวทนาจิตธรรม หรือพิจารณาขันธ์ ก็สรุปรวมลงเป็นรูปนามที่กำลังปรากฏ ทั้งหกทวารตามความเป็นจริง เพราะว่าถ้าศึกษาพระไตรปิฎกอย่างแตกฉานแล้วจะรู้ว่า เราเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยขันธ์ห้าเกิด ได้ยินครั้งหนึ่งนี่ขันธ์ห้าเกิดได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะสัมผัสกาย ขันธ์ห้าเกิดเพราะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ย มีมากมายมหาศาลสรุปลงเป็นรูปนามก็แล้วกันใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนี้นี่เราเอาคำ ของท่านมาใช้กันเฝือไปหมดเลยทำให้เข้าใจผิดนะ อย่างเช่นรับปริญญาเนี่ย ปะโถ รับปริญญาเนี่ยพยัญชนะปฏิรูปหรือเปล่า จะใช้คำว่ารับวุฒิบัตรอันสูงสุด อันนี้ก็ได้นะแต่ว่าเอาคำว่ารับปริญญาของท่านมาใช้ ปริญญาสามใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่อย่างนี้ปริญญาเป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของปัญญา นะใช่ไหมเนี่ยไม่เพราะฉะนั้นเรา อย่างคำว่าเดินธุดงค์เนี่ยนะ เนี่ยเราใช้กันนะชาวพุทธอะ เนี่ยอย่างพระนักพัฒนาเนี่ยไม่มีคำนี้ ในพระไตรปิฎกในสมัยพุทธกาลไม่มี กิจของสงฆ์มีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือคันธธุระและวิปัสสนาธุระ แล้วมาพูดว่าเดินธุดงค์ไม่มี ไปเปิด พระไตรปิฎกดูได้ธุดงค์13ข้อเนี่ยไม่มีคำว่าเดินธุดงค์ ไม่มี ขอยืนยันชัดเลยเพราะศึกษามามากแล้ว ไม่มีเพราะนั้นเรามาเพี้ยนคำตรัสสอน ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไงเนี่ย เราจึงเข้ารกเข้าพงกันไปตามๆกันนะแล้วเราแก้ปัญหา ของประเทศชาติได้ไหม แล้วคนคิดว่าถ้าหากว่ารับราชการหรือว่า เป็นผู้นำประเทศระดับสูงเนี่ยหันเข้ามาหาธรรมะแล้วก็จะต้องไปเข้าถ้ำไปมองว่าสติปัฏฐานนี่เป็นเรื่องของที่จะปลีกตัวออกจากหมู่ ไปอยู่ผู้เดียวโธ่ ปลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียวนี่ไปกดมือถือสังขิตสูตร ขณะที่พิจารณารูปนามเนี่ยอย่างเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ยปลีกออกจากหมู่อยู่เพียงผู้เดียว คือมีรูปนามเกิดดับเกิดดับเกิดดับเกิดแล้วดับไปแล้วอย่างรวดเร็วนี่ไง ก็มีแต่ทีละรูปทีละนามทีละรูปทีละนามเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปเกิดตามเหตุปัจจัยหมดเหตุปัจจัยก็ดับไปนี่เราชาวพุทธนะ เราจะต้องแตกฉานพระไตรปิฎกอันเป็นคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พอฟังใครพูดเนี่ยถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกเราจะรู้เลยเหมือนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส ประดุจ คนยืนอยู่ที่ฝั่งน้ำนะ พอเห็นปลาฮุบเนี่ยรู้เลย <laughs> ว่าปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก เอาอะไรมาพูด เรารู้เลยบอกโอ้เนี่ยพูดผิดกล่าวตู่พระตถาคตไม่มีในพระไตรปิฎก ใช่ไหมเพราะเราถูกหลอกมาจนโอ้โห จนชินชาเลย <laughs> แสบ ยิ่งกว่าคลองแสนแสบอีก ปฏิบัติผิด เนี่ยเรา ติดการปฏิบัติผิดแล้วเลิกยากที่สุด นะ ขณะนี้เดินไปเนี่ยนะเราก็พิจารณาใช่ไหม อยากเดินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เดินไปก็เอาไหวใช่ไหม ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับพอเหยียบมีแข็ง พิจารณาลงไปแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เดินโดยไม่ใส่รองเท้า เพราะเราเดินอยู่ในบ้านเหยียบพื้นหินอ่อนมีเย็นก็พิจารณาลงไปเย็นรู้เย็นไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ยแล้วเราติดอะไรล่ะติดผิดไหม เดินหนอเดินหนอเนี่ยไม่มีในพระไตรปิฎกใช่ไหมในพระไตรปิฎกเคยยกมาแล้วในคราวก่อนว่า อรรถกถาสติปัฏฐานสูตรนะ นี่ในอรรถกถานะพระอรหันต์ที่ร่วมกระทำการสังคายนาพระไตรปิฎกท่านรจนาไว้ไม่ให้อนุชนคนรุ่นหลังเข้าใจผิด ท่านบอกว่าถ้าเดินรู้ว่าเดินเนี่ยนะ หรือว่าเราเดินนะสุนัขจิ้งจอกหรือสุนัขบ้านก็รู้ว่าตัวเดินไม่เป็นสติปัฏฐานหรือกรรมฐานภาวนาเลยเพราะถอนความเห็นผิดเป็นตัวตนที่เดินไม่ได้นี่ไง โอ้โห แล้วเราปฏิบัติผิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ยังเดินหนออยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปฏิบัติเสียเลย ถ้าติดการปฏิบัติผิดแล้วเลิกยากหันเข้ามาปฏิบัติตามพระไตรปิฎกดีกว่า เพื่อนชาวพุทธที่เคารพทั้งหลาย ขอเพิ่มนิดนะครับคือปริญญาสามของท่านคือ1ยาตะปริญญา2ตีรณะปริญญา3ปหานะปริญญา